หลังจากที่เราอยู่กับรถ EQ ของ Mercedes-Benz มานาน แต่วันนี้มันจะไม่นานอีกต่อไป เพราะอะไรครับ เจ้า EQE 350 4MATIC ตัวเนี้ยเรามีอยู่ 3 รุ่นย่อย รุ่นแรกชื่อ Electric Art ราคา 319 รุ่นกลางชื่อ AMG Line 369 AMG Dynamic สูงสุด 379 ดิฟกันแสนเดียว คุ้มไหมครับ คุ้มที่สุดจะบอกให้ณตอนนี้ ใครช้าหมดอดแน่นอน แต่ผมบอกว่านานไม่เท่าไหร่ คันนี้ที่ผมจะพาไปดูอะสวยครับ Electric Art คุ้มไหม ไม่ต้องท็อปก็ได้ คุ้มครับ ใช้งานคุ้มนี่ลองไปดู เฮ้ย ผมลืมไป EQE ที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ย EQE ทุกรุ่นนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเท่ากับค่าตัวเขาเลย 289 ใช่ไหมครับ ก็ 28,900 319 ใช่ไหมครับ 31,900 369 ก็เหมือนกัน 36,900 379 เช่นเดียวกันครับ อย่าพลาดนะ สนใจติดต่อได้ที่ Keng Hong Thong โอมเองนะ